เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้ ผมจะขอทำดีต่อพ่อแม่ โดยการช่วยแบ่งเบาภาระงานพ่อแม่ และจะตั้งใจเรียนเป็นลูกที่ดี และอีกอย่างผมขอให้แม่มีความสุข มีความสำเร็จและอายุอายุยืนนานครับ